PL-15 หรือ People's Liberation 15 เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลางถึงไกลรุ่นใหม่ ที่จีนพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการด้านยุทธวิธีทางอากาศสมัยใหม่ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย ในระยะที่ไกลขึ้นและแม่นยำขึ้น เพื่อให้กองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน หรือพลอฟสามารถรักษาความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในภูมิภาค สิ่งที่ทำให้ PL-15 โดดเด่นคือระบบขับเคลื่อนแบบ Ramjet และเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งที่ช่วยให้มีความเร็วสูงถึงมอก 4และมีพิสัยทำการไกลกว่า 200 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่มากกว่าขีปนาวุธรุ่นเก่าของจีนอย่าง PL-12 ความสามารถนี้ทำให้ PL-15 กลายเป็นภัยคุกคามต่อเครื่องบินรบที่มีเทคโนโลยีสูงในภูมิภาครวมถึงเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า AWACS และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศที่เป็นหัวใจสำคัญในการปฏิบัติการทางอากาศสมัยใหม่ อีกหนึ่งจุดแข็งของ PL-15 คือระบบเรดาร์แบบ Active Electronically Scanned Array หรือ AESA ที่ติดตั้งในหัวนำวิถี ซึ่งสามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในสถานการณ์การรบแบบป้องกันและโจมตี สำหรับบทบาททางยุทธศาสตร์ PL-15 ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยให้จีนสามารถป้องปรามคู่แข่งในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลจีนใต้ และช่องแคบไต้หวันการมีขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการไกล และมีความแม่นยำสูงเช่นนี้ทำให้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของจีนอย่าง J-20 และ J-16 สามารถครอบคลุมพื้นที่การรบที่กว้างขึ้น โดยไม่ต้องเสี่ยงเข้าใกล้เขตสกัดกั้นของฝ่ายตรงข้าม ในแง่เทคนิค PL-15 ยังถูกออกแบบ ให้ทำงานร่วมกับระบบสื่อสาร และเรดาร์ของเครื่องบินได้อย่างไร้รอยต่อเทคโนโลยี Data Link ทำให้ผู้ควบคุมสามารถอัปเดตตำแหน่งของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับทิศทางในระหว่างการบินและเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายได้อย่างสูงสุด เมื่อมองจากมุมมองของไทย PL-15 ถือเป็นเทคโนโลยีที่ควรจับตามองอย่างยิ่ง เพราะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันภัยทางอากาศอย่างรวดเร็ว และหลายประเทศเริ่มมองหาเครื่องบินและระบบอาวุธที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ การติดตามข้อมูล และเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง PL-15 ช่วยให้ไทย สามารถวิเคราะห์ และเตรียมยุทธศาสตร์การป้องกันที่เหมาะสมกับสภาพภูมิภาค นอกจากนี้ PL-15 ยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการพัฒนาอาวุธของจีน ที่เน้นการบูรณาการระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆ และการสร้างเครือข่ายปฏิบัติการแบบครบวงจร เพื่อให้สามารถควบคุมสนามรบในหลายมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้ทำให้ภูมิทัศน์ทางการทหารของภูมิภาคมีความซับซ้อนมากขึ้น และประเทศต่างๆ ต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว สรุปได้ว่า PL-15 ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศธรรมดาแต่เป็นก้าวสำคัญ ที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ของจีนในศตวรรษที่ 21 และยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ประเทศต่างๆ ในภูมิภาครวมถึงไทย ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้านการป้องกันทางอากาศที่รวดเร็วและซับซ้อนมากขึ้นในอนาคต